แล้วมึงมาจากไหนแล้วกูเจอมึงคนแรกหรือเปล่าปัญญาอยู่ไหนเมื่อก่อนเนี่ย ฮะอยู่ห้องแถวใช่ไหม
ซอยอารี
อ้าวเสียเจียงเมื่อก่อนอยู่ยังไง
ซอยอารีเหมือนกันซอยเดียวกัน
คนมีบุญคุณกับมึงใช่ไหม
พี่ตาใช่
มึงทำหมดเลยเมื่อก่อนคุณตาเนี่ยเขาไม่รวยไม่อะไรเท่าไหร่ไม่เคยด่าเก่งเดี๋ยวนี้ลูกน้องด่าชิบหายไปวอดหมด นิสัยเปลี่ยนเพราะมึงเสียเจียงล่ะมึงเอาเงินเขามาทำหนังซะจนประสาทเสียเดินไม่ค่อยตรงแล้ว
คนนี้นะครับผู้ชายคนนี้ผมรู้จักมาเกือบสิบเก้าปีแล้ว ถ้าผมไม่ได้เขาในวันนี้ชีวิตผมจะเป็นแบบนี้หรือไม่ ผู้ชายคนนี้เป็นเหมือนพี่เป็นเหมือนพ่อเป็นเหมือนเพื่อน แต่เขาไม่ยอมเป็นเพื่อนกับผม เขาอยากให้ผมเป็นลูกจ้าง แต่ผมก็เป็นเป็นได้ทุกอย่าง เขาจะบอกว่าเป็นบอสก็ได้เป็นเจ้านายก็ได้เป็นได้ทุกๆเรื่องครับ หน้าตี๋ ใส่แว่นด้วยครับคนนี้ครับ มึงเอามาเรื่องเล่าเช้านี้เหรอเฮ้ย คนละคนไม่ใช่คนนี้ อีกคนนึงอะที่เป็นสามคนอะตลกอะที่เป็นพิธีกรสามคนอะ สามคนอะ โอ้ไอ้สามทรราชนี่เอง อีกคนนึงคุณปัญญา เออนี่แหละครับ เป็นไปได้นะคนเราเนี่ย จากเมื่อก่อนเนี่ย ใส่กางเกงขาสั้น รองเท้าแตะ จะร่ำจะรวยได้ และมาถึงวันนี้ ผมรู้สึกว่าผมได้อยู่กับพี่คนนี้รู้สึกอบอุ่นใจมาก แล้ววันที่ซ้อมเมื่อวันก่อนนี่นะแหม่ดีใจมากเลยพี่ตามมาให้กำลังใจกลับจากปากช่องมาจาก โคราชเอากระท้อนมาฝากผมเห็นแล้วผมน้ำตาไหลเลยทีมงานเป็นร้อยเอากระท้อนมาสามลูก เอามาหาพระแสงอะไรก็ไม่รู้ แล้วคนคนนี้ผมรักมากจริงเลยนะผมขอบอก เดือดร้อนนี่นะ เข้าไปหานี่ ถ้าเป็นบอสเป็นเจ้านายเป็นพี่คนอื่นนะผมโทษเถอะเขาจะไม่คุยหรอกไปขอตังค์ยืมตังค์เบิกตังค์เนี่ยนี่ผมเข้าไปเนี่ย พี่ ผมเดือดร้อนเท่าไหร่มัม ห้าล้านพี่ เงินห้าล้านไม่ใช่เงินน้อยๆนะ โอ้ยมัมมันเป็นเรื่องเล็ก อย่ามาพูดกับพี่เลยมัม เซ็นเช็คเดี๋ยวนี้เลยเช็คไม่ขีดคว่ำด้วยเบิกเงินสด ผมน้ำตาไหลยกมือไหว้เลยพี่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 ตาขอบคุณมากพี่ไม่เป็นไรหรอกมัมผมเดินออกประตูไปปั๊บกำลังจะเปิดประตูเออมัมแล้วทะเบียนบ้านอยู่ไหนอะ แล้วปิดประตูปั๊บยังบอกว่าร้อยละสามด้วยนะ แม่ซึ้งใจจริงๆเลยขอบคุณมากครับพี่ตาครับ อ่ะคนคนนี้ครับคือพี่ปัญญาที่ทำให้ผมได้เจิดจรัสอยู่ในวงการทีวีอีกท่านหนึ่งครับ เป็นผู้ที่ทำให้ผมได้รู้จักคำว่าภาพยนตร์ คือเสี่ยเจียงครับ สมศักดิ์เตชะรัตนประเสริฐนะครับ คนคนนี้ บอกได้เลยว่าเป็นบุคคลที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับผมครับวันแรกที่ผมไปเสนอหนังเรื่องบริการหน้าเหลี่ยมภาคแรก ไปเจอกันที่โรงแรมเอเชียนั่งรองแต่เที่ยงคืนเข้ามาตีสาม นัดกูมาได้ห้าทุ่ม เที่ยงคืนก็ไม่มาตีหนึ่งก็ไม่มาตีสามกินขนมไอ้มันมันวันไหว้พระจันทร์กินขนมเปี๊ยะมา นั่งลงสงสัยเมาขนมเปี๊ยะด้วยนะ มีอะไรมัม ผมจะทำหนังครับเสี่ยหนังอะไรมึงวะ บริการหน้าเหลี่ยมภาคบริการหน้าเหลี่ยมครับอืมหนังตลกเหรอเออเอองั้นไอ้พนาไอ้ไอ้ปัทยาดูแลเรื่องคีบูด้วยอ่ะแค่นี้นะกูไป ให้กูมาทำไมวะเนี่ย เขาคงดูหน้าแล้วล่ะดูงงเฮงดูหน้าผมแล้วล่ะเพราะว่า ใครอะ ตบมือทำไมอะ โอ้เสียเจียงมาเหรอเอาอยู่ไหนอะ อยู่ไหนครับ เสียโอ้สวัสดีครับเสียโอ้ นี่ คนนี้สุดยอดครับผมสุดยอดจริงๆแม่มังกรเจ้าพญาจริงๆอีกท่านหนึ่งครับที่ผมจะพูด ไม่พูดไม่ได้ ทุกครั้ง เวลาจะพูดในสัมภาษณ์ในหนังสือหรือจะพูด ในรายการทีวีหรือรายการอะไรก็แล้วแต่ ผู้ชายคนนี้ ถ้าผมไม่ได้อยู่กับเขา พี่ตาก็ไม่ได้เห็นผม เสี่ยเจงก็ไม่ได้เห็นผม ย้อนไปสักยี่สิบกว่าปีที่แล้ววงการคาเฟ่นั้น ถือว่าบูมมาก ผู้ชายคนนี้ชื่อเทพครับ และเขาก็เทพจริงๆ อยากบอกว่า คนคนนี้ ไม่มีครั้งไหนที่ผมไม่พูดถึง ตั้งแต่เรื่องบุญคุณตั้งแต่ให้ผมมาอยู่ในวันแรกๆจนมาถึงวันสุดท้าย อีกไม่นานผมมั่นใจว่าเขาต้องตาย ผมกลัวมากที่จะไม่ได้รับใช้เขา ไม่ได้ทดแทนบุญคุณเขา เทพคนนี้ สิ่งที่ผมอยากบอกอยากกราบเทพอยากบอกถึงผู้ชายที่ชื่อเทพคนนี้มากๆว่าเขามีบุญคุณกับผมมากและครอบครัวผมมาก เขาคือ สุเทพศรีใสครับ น่าเสียดายเหลือเกินครับ ที่สุเทพศรีใสเขา ไม่มา พูดไปแล้ว น้ำตาจะไหลครับผมพี่เทพครับ อยู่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 ครับพี่เทพครับมานี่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 
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับทางนี้ทางนี้ ใครแต่งตัวให้เนี่ย
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย ไม่เป็นไรหรอกหม่ำกูกูไม่ได้มีอะไรกับมึงมากมายหรอกเว้ยนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณมากที่ทำอย่างนี้
ครับ
มันคนอื่นก็ยกยอไป
อ้าวพี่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 ตาก็ต้องยกยอ
ใช่ไหม อ่ะใช่ไงเป็นพ่อมึงหรือเปล่าพ่อมึงหรือเปล่า ไม่เป็นไรหรอก
เขาไม่ได้เป็นพ่อหรอกแต่ว่าเขาต้องพูดถึง
กูเทพ พ่องามมึงบอกอะไรเทพสีใส
ก็จะพูดถึงพี่นั่นแหละแต่พอดีมันเห็นพี่เทพสีใสมาอยู่ในจอก็เลยพูดหน่อยพี่จะไปไหนเนี่ย
เดี๋ยว กูจะนั่งกูจะนั่งนั่งดูไงกูกูไม่ไม่ไม่เล่นก็ได้ไง
ไม่ เล่นด้วยกันนี่แหละ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเสือกตามเลยที่สตีนไปอยู่บนนู้นเลยไป
แล้วพี่จะไปทำไมไปนั่งทำไมอ่ะ
กูจะนั่งดูมันไงกูไม่ได้มามา มางานมันเรื่องมาช่วยมึงหรอกกูมานั่งดู
อ้าวก็ต้องมาคุยกันก่อนสิพี่พี่จะไปไหน
คุยคุยส้นตีนอะไรอีกอะคุยอะไรอีกอะ
พี่จะเล่าให้พี่ฟัง จะเล่าให้พี่ฟัง
มึงจะเล่าแล้วมึงมึงพูดเป็นอย่างนั้นได้ยังไงอะ
ผมกำลังจะพูดเรื่องพี่หยอกพี่เล่น
เอาไม่เป็นไรกูไม่ได้มีบุญคุณอะไรกับมึงไงมึงตามหาพ่อมึงเลยเนี่ย
พ่อกูไม่ใช่หน้าตาแบบนี้ พ่อกูหน้าตาดีกว่านี้อีกพี่พ่อกูหัวไม่เป็นหนังหมาอย่างนี้พี่
คิดดูพี่ ไอเนี่ยเมื่อก่อนมันมันมีอะไรอ่ะ มึงเอาอะไรมามาเชียร์นะคนนู้นมีบุญคุณแล้วมึงเที่ยวไปว่าเขาเขาผู้มีเกียรติทั้งนั้นเลยเนี่ยถึงจะเก้าบาทถ้ามึงไม่มีมึงก็อย่ามีสิมีแล้วมึงมาตีเขาเนี่ยมึงเขาอายไหมเนี่ยอายไหมครับพี่
ไม่อายครับ
ไม่อายทำไมเป็นทำไมไม่ทำไมอาย เก้าบาทเก้าบาทอายเขาจะไกลหาไม่อายเขาอีก
อย่าไปยุ่งกับเขา
ไม่ใช่มึงต้องมาจับเขา
ไม่ต้องจับไปยุ่งกับเขาทำไมเล่า
ทำอะไร มึงต้องต้องรู้กูบ้างสิเออแล้วมึงมาจากไหนแล้วกูเจอมันคนแรกหรือเปล่าปัญญาอยู่ไหนเมื่อก่อนเนี่ย ฮะอยู่ห้องแถวใช่ไหม
ซอยอารี
อ้าวเสียเจียงเมื่อก่อนอยู่ยังไง
ซอยอารีเหมือนกันซอยเดียวกัน
คนมีบุญคุณกับมึงใช่ไหม
พี่ตาใช่
มึงทำหมดเลยเมื่อก่อนคุณตาเนี่ยเขาไม่รวยไม่ละเท่าไหร่ไม่เคยด่าเก่งเดี๋ยวนี้ลูกน้องด่าชิบหายไปวอดหมด นิสัยเปลี่ยนเพราะมึงเสียเจียงล่ะมึงเอาเงินเขามาทำหนังซะจนประสาทเสียเดินไม่ค่อยตรงแล้ว ไม่ต้องแล้วมึงอะ ใช่ไหมเมื่อกี้มันว่าอะไรเมื่อกี้ว่าอะไรเรา
ไม่อ๋อว่าว่านะ
ไอ้หม่ำมันพูดใช่ไหมไอ้สถุนถอย
ทางนี้ จะไปด่าตา
มึงมึงต้องรู้ดิเขามาจากไหนเขาพูดมีเกียรติเขาให้เงินมึงเนี่ยมึงอะไร
เขาหยอกเขาเล่นเก้าบาทไม่ได้คิดอะไร
โอ้ไอชิบหายเมื่อก่อนมึงมีอะไรโอ้เดี๋ยวนี้มาทำโอ้ยิ่งใหญ่
นี่มึงจะไปไหนของมึงเนี่ยพี่เพชร
แล้วไปว่าตามเกินเขาเป็นปลาอะไรมึงอะปลากระโห้เลยชิบหายเงี้ยงบานอยู่น่ะ มึงใช่ไหมพี่
เฮ้ย
เร็วไหมครับเร็วไหม
เร็วครับ
เร็ว มันเร็วใช่ไหม ใช่เห็นไหมเขาพูดกันทั้งนั้น
เฮ้ยเฮ้ยกูว่าใครก็ได้ปะ
มึงไม่ต้องมาหามึงจะคุยอะไรมึงไม่ต้องมายุ่งเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปไปมึงจะพูดกับมันมึงจะจับกูทำไม ไอ้ไอ้ไอ้วาไปยี่ไปมึงจะต้องหาจริงรับรองมึงไอ้กูจะคุยกับมัน ปล่อยมันเลยไอ้ชิบหาย